ตีกอล์ฟนี่ก็ห้ามพูดหยาบในสนามกอล์ฟนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะพวกตีกอล์ฟนี่ห้ามพูดหยาบต้องพูดเพราะ
อืม
ก็มีเศรษฐีคน
อืม
ชอบตีกอล์ฟแล้วก็ชอบทำบุญ
เออ
เสร็จแล้วก็มีบาทหลวงพอรู้ว่าเศรษฐีคนนี้ชอบทำบุญบาทหลวงก็มาหา
อืม
ลูกวันนี้พ่อมาขอบริจาค เศรษฐีก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมบริจาคแต่วันเนี้ยผมไม่ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอหนามกอล์ฟแล้วผมจะไปบริจาค
อืม เออ
รุ่งอีกวันหนึ่งบาทหลวงก็ไปรอที่สนามกอล์ฟ
ครับ
เศรษฐีพอถึงสนามกอล์ฟเสร็จปุ๊บบาทหลวงก็ไปหาลูกจะบริจาคเท่าไหร่
เออวันนี้ให้พ่อเลยพ่อมาแล้ว
เศรษฐีบอกว่า เดี๋ยวขอผมตีกอล์ฟสักทีหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้
สักหลุมนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบริจาค
เออ
เศรษฐีก็ตี
ปั๊บพ่อให้
กอล์ฟไปตกในน้ำแปะ
ปั๊บ
เศรษฐีโมโหบอกแม่งเอ้ยตีทีแรกก็พลาดเลย
เออ
บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในน้ำกอล์ฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
จะบริจาคเท่าไหร่
อืม
ขออีกทีพ่อมันมันมันพลาด
มันมันพลาดไปมันไม่สะใจเลยขออีก
ขออีกทีเดี๋ยวบริจาคเลยเศรษฐีก็ตี
ตีป้า
ไปตกในน้ำแปะ
แปะอ้าว
บาทเออเศรษฐีบอกแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้ว
เออ
บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในน้ำก๊อฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
จะบริจาคเท่าไหร่
เออ
ขอผมอีกทีทีเดียวทีนี้ยังไงก็ต้องบริจาคเศรษฐีตีปิ้วก๊อฟไปค้างบนกิ่งไม้แกรก
แจ็ค
เศรษฐีโมโหแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง
เออ เพียง
โดนบาทหลวงตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
ฟ้าตะโกนลงมาแม่งเอ้ยผ่าคนแรกก็พลาดเลย
ผมเคยเห็นคนเล่นไฮโลเชื่อไหมทำไมเวลาเขาโดนจับนี่ยังอดขำไม่ได้เลย
มันจะไปขำตรงไหนตี
อ้าวเขาเล่นไฮโลต่างคนก็ต่างเล่นกันไป เล่นกันไปสักพักตำรวจมาเขาหันไปเห็นตำรวจเฮ้ยตำรวจมาเว้ยเขาก็วิ่งกันนะเด็
อยู่ทำไม
ต่างคนต่างวิ่งตำรวจเห็นไอ้นั่นวิ่งตำรวจก็วิ่งตามไอ้นี่หันไปเห็นตำรวจมาก็วิ่งหนีใหญ่เลยตำรวจก็ตามไอ้นี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งมันเห็นคนทอดแหอยู่ในน้ำมันเห็นตำรวจตามมาไม่ค่อยทันเว้ยมันกระโดดลงไปในน้ำเลยตูมแกล้งไปงมปลามั่วนิ่มเหมือนเขาเลย
รอดเลย
หัวไวเออตำรวจเขาก็วิ่งผ่านมาเขามันไปไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆ
จำไม่ได้
ตำรวจเหนื่อยก็นั่งพักอยู่ตรงที่เขาทอดแหงมปลากันเนี่ย สักพักตำรวจจะไปเขาเห็นไอ้นั่นงมนานแล้วตำรวจก็ถามบอกเป็นไงได้มั่งไหมไอ้นั่นเขาบอกไม่ได้หรอกเมื่อกี้เสีย
เจ
มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่ง เครื่องบินนี้กำลังจะตก มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องสี่คน แต่มีร่มชูชีพแค่สามใบ ขณะนั้นเองก็มีนักธุรกิจคนหนึ่ง เดินเข้ามาคว้าร่มชูชีพไว้ แล้วบอกว่าถ้าประเทศขาดข้าไป ประเทศคงเสียหายหลายสิบล้าน แล้วก็กระโดดร่มไป คนที่สองก็คือรัฐมนตรีชื่อว่าตู่ เดินมาคว้าร่มชูชีพเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าถ้าประเทศขาดข้าไป ประเทศคงพังพินาศ แล้วก็กระโดดร่มไป สุดท้ายเหลือตากับเด็ก คุณตาบอกว่าไอ้หนูเอาร่มชูชีพแล้วกระโดดไป ตาจะอยู่ที่นี่ ตาแก่แล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้ว เด็กนักเรียนจึงหันมาตอบคุณตาว่า คุณตาครับ ไอ้รัฐมนตรีที่ชื่อตู่เมื่อกี้เอากระเป๋านักเรียนผมไป พวกเราสองคนรอดแล้วครับ
อันนี้ไม่ได้เข้าวัด อันนี้ต้องบอกว่าฟังอาจจะดูหดหู่นิดนึง
ไม่ใช่เป็นยังไงพี่
ผัวเมียคู่นี้เขารักกันมาก
นั่น
วันหนึ่งผัวตาย ตายแล้วไม่รู้ทำยังไง ทีนี้เขาประเพณีคนจีนไงเขาก็ต้องเอาศพไปฝัง ไปฝังเสร็จปุ๊บคนขับรถผ่านไปผ่านมา เห็นเมียเอาพัดอะไปโบกหลุมศพอยู่เงี้ย
อุ้ยรักผัวไง
ก็สงสัย
รักสามี
เช้าก็พัด เย็นก็พัด เช้าก็พัดเย็นก็พัด คนเขาก็สงสารก็เลยเดินไปหาบอกโอ้ยหนู ไม่ต้องไปโบกไม่ต้องไปพัดหรอกลูก คนมันตายไปแล้ว เมียก็บอกจ้าจริงๆหนูก็ไม่อยากโบกหรอก แต่ก่อนตายมันสั่งไว้ ถ้าหากหลุมศพไม่แห้งอ่ะยังมีผัวใหม่นะ
มีอยู่วันหนึ่งเราขับรถไป จอดอยู่กลางสี่แยกไฟแดง
แล้ว
ได้ยินเสียงเคาะประตูเลยก๊อกก๊อกก๊อกหันไปเท่านั้นแหละ
ทำไมอ่ะ เจอผีเหรอ
แม่ค้ามาขายพวงมาลัยพวงมาลัยไหมจ้าพวงมาลัยไหมจ้า